สวัสดีค่ะ Nana lifestyle ค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาแอบเบิ่งเป็ดน้อยค่ะพี่น้องกำลังฟักเลย ไอ้ตัวนี้เจาะเมื่อวานนะคะ ตัวนี้กำลังเจาะอีกแล้วค่ะพี่น้อง เอาซอยแกะดีบ่ โอ้ยตัวนี้ก็กำลังเจาะค่ะพี่น้อง <laughs> กำลังแต่น่าฮักเลยค่ะพี่น้องเจาะอยู่แล้ว เนี่ยตัวนี้ก็น้อยๆอยู่ค่ะพี่น้อง ขอจับหน่อยนะคะ โอ้ย ค่ะพี่น้อง <laughs> กำลังน่าฮักเลย ค่ะเดี๋ยวเอา เพื่อนผู้นี้มาเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้อง <laughs> นี่แหละค่ะ เอาอีกแกะดีบ่พี่น้อง แกะดีไหม เอาพากันมาเบิ่งแล้ว ทำคลอดค่ะพี่น้องทำคลอดทำคลอด อุ๊ย อุ๊ยมันยังติดอยู่นี้ ไม่ไม่ ไม่ค่ะไม่ ไม่นะคะ ค่ะพี่น้องค่ะต้องแกะให้นั่นเลยบ่ ให้เขาออกได้นะคะ อุ้ย เอาจะมากินไข่อะไรเนี่ย อุ้ย แกะบ่ต้องแกะเบิดหรอกเนาะพี่น้องเนาะ แกะเอาแต่ไอ้นี่มันออกได้ก่อนค่ะพี่น้อง อุ้ย ค่ะเกลือเขายังบ่พร้อมอยู่ อุ้ยไม่ต้อง <laughs> จะยุ่งอะไรด้วยเนี่ย ทำคลอดค่ะทำคลอดอ้ายหาว <laughs> ค่ะพี่น้อง เอาก็อีกแก้ประมาณนี้แล้วก็ให้แม่เข้าฝากโตเนาะพี่น้องเนาะ ยานเข้าอย่างบ่นั้นเนี่ยค่ะยานเข้าอย่างบ่พร้อมอยู่ อุ้ย <laughs> มายุ่งอะไรเนี่ย ไป ค่ะ ก็อีประมาณนี้แล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายรูปไว้ก่อนเนาะ กำลังน่าฮักเลยค่ะพี่น้อง น่าฮักบ่ค่ะพี่น้อง กำลังออกนะ <laughs> ค่ะ พาพี่น้องมาทำคลอดเป็ดค่ะพี่น้อง ทำคลอดเป็ดน้อย นี่แหละค่ะ ค่ะ กำลังอีออกแล้ว ค่ะพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ฟักแล้วเนาะค่ะ ที่เจาะเมื่อวาน ตัวที่เจาะเมื่อวานนะคะ ออกมาเป็นโตแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> แล้วก็มีอีกลูกนึงค่ะ ที่กำลังเจาะอยู่ เดี๋ยวเอาออกมาให้เบิ่งค่ะพี่น้อง ค่ะ แล้วก็ลูกนี้ ลูกนี้ที่กำลังเจาะอยู่ค่ะพี่น้อง คนละลูกกับเมื่อวานเลยค่ะ ลูกที่ให้เบิ่งเมื่อวานเป็นลูกที่นะคะ เป็นเป็ดตัวสีเหลืองๆ ค่ะ เป็ดน้อยตัวสีเหลืองๆ ที่นั่นหั่นล่ะค่ะ ที่ให้เบิ่งเมื่อกี้น่ะค่ะ อันนี้กำลังอีฟักค่ะพี่น้อง ค่ะ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นและดีใจค่ะ ที่ได้เป็ดน้อย น่าจะได้สามโตค่ะ ค่ะ ดีใจหลายค่ะมื้อเนี้ย ค่ะ ก่อนจบคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเฮาเด้อค่ะพี่น้อง เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง คลิปนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ